จ้าดา วันนี้ค่ะนินพาเพื่อนๆนะคะ มาที่ Siam Discovery
ซึ่ง Siam Discovery นะคะ เขามีแคมเปญ Siam Discovery The Summer Exploratorium Discovery Playground ซึ่งเขาตกแต่งทั้งศูนย์การค้าเนี่ยเป็นธีม SpongeBob กันค่ะ
ตอนนี้นะคะนินอยู่ที่ติดขอบสนามสุดๆ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือลานบาสเกตบอลที่เขา wrap ด้วยนี่ เจ้าตัว Patrick Star แล้วก็พี่สปันจ์บ๊อบน่ารักมากมาก
ลานบาสตรงนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่ 16 นี้ค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันทุกวันเลย ตรงลานนี้เนี่ยเขาจะมีร้านน้ำแตงโมกันด้วย เดี๋ยวนินพาไปชิมดีกว่า
อ้ายค่ะชื่นใจสุดๆ
แล้วนี่ค่ะ นินแอบเหลือบไปเห็นอุโมงค์ทางเชื่อมระหว่าง Siam Discovery กับ Siam Center ค่ะ ในนั้นต้องมีอะไรแน่ ๆ ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โห เหมือนอยู่ในอุโมงค์ใต้น้ำเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะจัดจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะ และเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันกับน้องๆ SpongeBob และผองเพื่อนใน Siam Discovery กันนะคะ น้องเขาอยู่จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมพาน้องๆกลับบ้านกันด้วยค่ะ ต้องไปที่นี่เลย Loft ชั้น 2 ค่ะ มีของให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าพวงกุญแจแล้วก็ตุ๊กตาค่ะ Exclusive เฉพาะที่ Loft นะคะ แล้วก็ ONESIAM SuperApp เท่านั้นค่ะ ถ้าใครยังไม่มี ONESIAM SuperApp อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะ หรือถ้าใครมีแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปกดดูกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดอีเวนต์ดีๆ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย